สวัสดีครับ อยู่กับช่องเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะสอนทำสองอย่างนะครับ อย่างแรกเลย แบบบ้านนะครับ ดูให้จบก่อนนะครับ เอาเสาอิฐมาก่อน แล้วก็กดแช่แข็งไปก่อน แล้วกดตัวใต้แช่แข็ง แล้วแค่นี้มันก็จะทะลุได้แล้วครับ ต่อไปนะครับ แบบที่สองปืนอัตโนมัติ สร้างไปเพิ่งมาละ อันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แช่แข็งก่อนครับ แล้วเอาปืนมาครับ ปืนอะไรก็ได้ จะใช้เป็นนี่ แล้วก็ไอ้ที่เหมือนกล้องวงจรนะครับ ต่อไปก็ใช้อันนี้ครับ แล้วก็โยงไปใส่เลยครับ โยงไปใส่กับปืน ใช้ได้หลายปืนก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาแค่ปืนเดียว โอเค เปิด แล้วก็ นี่ ลองคนมาใส่ดูครับ ดูทดลองของเขาเรา มันก็จะยิงเลยครับ โป่ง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 เนี่ย ตัดจบ